วันนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนผมนะครับ แล้วก็ ผมไม่ขออะไรเยอะเลยครับ ผมก็อยากจะฝากผลงานเพลง One More Round ที่ผมตั้งใจทำซึ่งตอนนี้ทุกแพลตฟอร์ม 3 ล้านวิวแล้วนะครับ ผมที่รวมกันนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนนะครับ และที่สำคัญก็ต้องขอบคุณทุกคนทางบ้านนะครับ ที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเพลงนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนักแสดงชายดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับ โจล่งฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับฝากเอ็นดูด้วยครับ
โจล่งครับคิดไหมว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ไม่เคยคิดในชีวิตเลยว่าตัวเองจะมายืนถือรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมเพราะไม่เคยคิดว่าจะเป็นนักแสดง เลยคิดจะไปทางศิลปินอย่างเดียว จนวันนี้แบบมีผู้ใหญ่มองเห็นโอกาสผมต้องขอบคุณพี่พจน์อานนท์จริงๆที่ให้ผมมาเล่น ถึงจะเล่นไม่เยอะแต่อย่างน้อยๆแค่แสงเล็กๆ ตรงเนี้ยก็ทำให้ผู้ใหญ่ได้มอบโอกาสตรงนี้ให้ผมได้รางวัลตรงนี้ ก็ไม่เคยคิดจะมาถึงตรงนี้ครับ
โอเคสวัสดีปีใหม่หน่อยครับ
ครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ เดินทางไปไหนให้ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกคนนะครับ Merry Christmas นี้ขอให้ทุกคนขอพรอะไรก็ขอให้ได้สมตามความปรารถนานะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันนะครับผมสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปเริ่มใหม่ครับ One More Round ครับผมล้มกี่ครั้งก็ล้มไปพร้อมกันลุกขึ้นสู้ใหม่ สู้ครับผม
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับโอเค สุดแล้วสุดแล้วโอเคแน่นอน พี่โค้ชคงจะปลื้มมากดู